ปลูกสะตอภาคอีสานครับ บังคับให้ต้นเล็กต้นเตี้ย เพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะครับ ตัดปลายยอดออกครับ มีวิธีการปลูกยังไง ดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมา แนะนำ การปลูกต้นสะตอ ต้นคู่ ในพื้นที่ น้อย นะครับ พื้นที่น้อยๆในภาคอีสานอากาศร้อนนะครับ อันนี้อยู่ที่สกลนครครับ ตัวนี้ผมปลูกมาปีหนึ่งนะครับการแตกยอดของต้นสะตอก็ดีครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำว่า จะบังคับ ให้ต้นเตี้ย นะครับ ต้นเตี้ยก็ผมใช้ลักษณะการ ตัดยอดปลายยอดเนี่ยครับพอมันสวยๆอย่างเงี้ย ก็ตัด หักเลยเอากระดาษ มีดเอาอะไรตัดออกเลยครับตัดนะครับ ตัดปลายยอด ไม่ต้องเสียดาย ผมตัดมา2รอบแล้วต้นเตี้ยนะครับ จะบังคับนะครับเพราะว่าพื้นที่บ้านเราพื้นที่น้อย แล้วก็ การปลูกตัวนี้ก็นะครับลำต้น2คู่กัน ในพื้นที่น้อยนะครับ ใบก็สวยครับ สูตรปุ๋ยที่ใส่ก็สูตรเสมอสูตร15 15นะครับ สูตรเสมอนะครับก็ประมาณเดือนหนึ่ง ให้ครั้งหนึ่งครับ ในการปลูกเริ่มต้นเลยนะครับปลูกคล้ายๆกันกับทุเรียนนะครับขุดหลุม ก็ ยกขึ้นมานิดนึงนะครับปลูกผมลองปลูกต้นคู่ดู ต้นสตอนี้จะเป็นต้นใหญ่นะครับแต่ว่าเรา ก็ลองบังคับให้เขาอยู่ในพื้นที่แคบๆพื้นที่เล็กๆ <laughs> แต่ก็จะลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงในภาคอีสานนะครับคนบางคนก็ไม่ชอบกิน แต่คนส่วนมาก ก็ชอบเช่นอย่างผมก็ชอบชื่นชอบนะครับในการ ปลูก ต้นสตอแล้วก็ลองมาทดลองมาก็ประมาณปีหนึ่งแล้วอันนี้ก็ระยะเวลาก็ปีหนึ่ง การปลูกก็ นะครับเอาปุ๋ย ไม่ใช่ปุ๋ยเอา <coughs> ดินปลูกรองพื้นนะครับ ดินปลูกรองพื้นก็ ให้ยกขึ้นมานิดนึงประมาณเหลือ <coughs> ไว้ประมาณสัก10 เซนนะครับตัวที่เป็นตอนที่เราปลูกซื้อมาตอนซื้อมาต้นแรกก็ประมาณ ต้นละ100กับ100นะครับต้นสตอ ลองปลูกดูครับภาคอีสานว่าจะเป็นยังไง นะครับอากาศร้อนแต่ก็ถือว่าโอเคการเจริญเติบโตของต้นสตอปลายยอดผมมีอยู่4ต้นนะครับ บังคับให้ต้นเตี้ยก็ อีกครั้งหนึ่งครับ เด็ดยอดเลยครับ เด็ดยอดไม่ต้องเสียดายนะครับ ก็ลองทำดู เด็ดยอด อันนี้เด็ด2ครั้งละนะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่ครับซื้อมาพร้อมกัน มันยืดนะครับ ต้นที่ยืดยืดสูงลองทดลองต้นนี้ไม่เด็ดยอด มันขึ้นสูงเลย ขึ้นสูงเร็วเลยครับปลายยอดไปอยู่นู่นนะครับ แต่ก็จะพยายาม จะตัดยอดด้านบนลงมานิดนึงครับ ก็จะตัดลงมาเพราะว่ามันต้นสูง นะครับนี่ผมจะตัดยอดออก ต้นสูงมากมี2ต้นในต้นนี้ก็ เล็กๆอยู่นะครับ การให้อาหารให้ปุ๋ย ผมก็ใช้ดินปลูกนะครับคุมไว้ เอาดินปลูกคุมไว้ข้างล่างแล้วก็รดน้ำ วันเว้นวันนะครับในเรื่องของสตอเช่นก็ปลูกก็ ทำเหมือนกันกับการปลูกทุเรียนนะครับ คล้ายๆกันนะครับ การใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับ15 15ก็หว่านรอบๆอย่าไปใส่ใกล้ต้นโคนต้นก็รอบๆนะครับรอบๆประมาณกำมือหนึ่งประมาณนั้น ก็มาแนะนำนะครับ ลองปลูกต้นสตอภาคอีสานนะครับ ก็ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วครับ บังคับให้ต้นเตี้ยนะครับก็เด็ดปลายยอดนะครับเด็ดออกเลยนะ แนะนำการปลูกสตอภาคอีสานครับ ส่วนมากก็ปลูกทางภาคใต้ก็ลองไปปลูกกันดูนะครับซื้อมาต้นละ100นะครับตามร้านขายต้นไม้เยอะเลยนะครับ ก็ลองปลูกกันครับวันนี้ก็ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุด มาแนะนำ การปลูกสตอต้นเตี้ย นะครับบังคับ อีกต้นหนึ่งก็ ไม่ลองเด็ดยอดสูงริ้วเลยนะครับ สองต้นนี้ก็เด็ดยอดครับต้นเตี้ย ก็อย่าลืมกดติดตามครับครับสวัสดีครับ